บางทีก็การเมืองไว้นิดๆให้ดู
อ๋อ
ให้ก็
ว่าอย่ามายุ่งมาก
เปล่าเข้ามาแรงมากก็ทำเป็นว่าเราฟังอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยก็มี
อย่าแทรกแซงมาก <laughs> อ๋อก็อาจจะยังไม่ขึ้น
ฮะ
อาจจะ
ก็อาจจะยังไม่ขึ้นทั้ง
ค่ะ
บางทีก็ยังไม่แน่ใจว่าขึ้นไม่ขึ้นก็ เอาไว้ก่อนการเมืองเขาจะได้ไม่ว่าเราว่าเราขึ้นลูกเดียวไม่ฟังอะไรเขาเพราะจริงๆมันประเทศเดียวกันผมพูดมาตลอดใครถามว่าควรจะแยกขาดไม่ควรจะอะไรไม่
ค่ะ
มันประเทศเดียวกันมันแยกขาดไม่ได้ ขาของรายจ่ายของรัฐบาลกับขาของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยแยกกันไม่ออกอย่างขาด รัฐบาลจ่ายน้อยดีไม่ดีต้องลดดอกเบี้ยที่เคยทำอยู่นะฮะ
ค่ะ
ก็มันก็อย่างนั้นแหละก็ต้องดูรายจ่ายรัฐบาล ดูรายรับรัฐบาลดูราคา วัตถุของโลก ดูแนวโน้มคู่แข่งดูอะไรต่ออะไรพวกนี้
แสดงว่าแบงก์ชาติก็ฟังภาคการเมือง
ฟังนะ
ไม่ใช่อยู่ดีๆเราจะขึ้นดอกเบี้ยก็จะขึ้นอย่างเดียวเลย
ฟังมากเลยเพราะเขาก็บอกแล้วว่าเขาพรรคการเมืองในที่สุดเป็นคนที่เขียนกฎหมาย
ค่ะ
ถ้าไปทำจนแบบกระทั่งนักการเมืองทุกคนเห็นว่าทนไม่ไหวมันก็ต้องอยู่ไม่ได้แหละเขาก็ต้องเขียนกฎหมายใหม่ ในระบบ
อืมค่ะ